คุณเคยคิดไหมคะ ว่าทำไมเราต้องเสียเงินเช่าไปทุกเดือน ทั้งๆที่เราก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้เหมือนกัน นี่เลย บ้านใหม่พร้อมเข้าอยู่ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ขนาด ยี่สิบสี่ ตารางวา กว้างขวางสำหรับครอบครัว ราคาเพียง สองล้านห้าแสนหกหมื่น บาท ดาวเริ่มต้นแค่ แปดหมื่น บาท แล้วก็ผ่อนสบายๆเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ตลอดสัญญาเลยค่ะ ยังไม่พอ ได้ฟรีทั้งผ้าม่านทั้งหลัง ปั๊มน้ำ แล้วก็แอร์อีกหนึ่งตัว คุณรู้ไหมว่าบ้านนี้อยู่ในทำเล เดินทางสะดวก ติดทางพิเศษบูรพาวิถีอ่อใกล้ถนนสุขุมวิทและถนนเทพารักษ์ ล้อมรอบด้วย สิ่งอำนวยความสะดวกสำคัญ เช่น บิ๊กซี เทสโก้โลตัส โรงพยาบาลบางบ่อ นิคมอุตสาหกรรมบางพลีใหม่ และโรงพยาบาลบางนาสอง ยังไม่พอ ได้ฟรีทั้งผ้าม่านทั้งหลัง ปั๊มน้ำ แล้วก็แอร์ อีกหนึ่งตัว ที่สำคัญนะคะ ที่นี่เขาไม่เช็คเครดิต ไม่ว่าคุณจะทำงานออนไลน์ ทำธุรกิจส่วนตัว ขายของเอง อยู่ต่างประเทศ หรือแม้แต่ติดเครดิตบูโร คุณก็มีสิทธิ์มีบ้านเป็นของตัวเองได้เหมือนกัน ลองคิดดูสิคะ เงินค่าเช่าที่จ่ายทุกเดือน ถ้าเอามาผ่อนบ้านอีกไม่นาน บ้านหลังนี้ก็จะกลายเป็นของคุณแล้วค่ะ สนใจแล้วใช่ไหม นัดเลย